อีซูซุครับแสดงความยินดีกับ สาม สุดยอดนักชกไทยครับ ผู้คว้าแชมป์ไทยไฟท์ สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศในงานไทยไฟท์พะเยา ได้ครองถ้วยพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และได้รับรางวัลชนะเลิศรถปิกอัพรุ่นใหม่ล่าสุด Isuzu D-Max Highlander สองจุดสอง Ddi MaxForce รุ่น สอง ประตูครับจำนวน สาม คัน พร้อมเงินสดมูลค่ารางวัลรวมกว่า สี่ ล้านบาท ผลการแข่งขันของ สาม สุดยอดนักชกไทยก็คือกล้าศึกอาวุธไฟเกียร์นะครับ แชมป์ Isuzu Thailand Championship นะครับในไทยไฟท์ลีก ชนะน็อกยก สี่ ครับสำหรับคู่แข่งอย่างโพย่าโบบารมีจากอิหร่าน ต่อมาครับคู่ที่ สอง ยอดเทวินมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง แพ้คะแนนครับ ดาวแพร่แม็กเคมีพันธ์และไฮไลท์คู่เอกครับ แสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ ชนะคะแนนอับบาสทาคูลูครับ จากอิหร่านไปอย่างสบายสบาย
ในวาระปีใหม่ที่กำลังใกล้เข้ามาถึงนี้นะคะ ก็ขอให้เป็นปีที่เจริญรุ่งเรืองและประสบความสำเร็จของชาวไทยทั่วประเทศค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ